ครับ
ครับผม
มีเงื่อนไข
เพราะฉะนั้นในเรื่องของพระรัตนตรัยไม่ว่าจะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็มาศึกษาดูก่อน
ไม่เชื่อไม่เป็นไร
ไม่เชื่อไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไร
ครับ
คุณไม่ต้องเดือดร้อนกับการที่คุณยังไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
เป็นแต่เพียงว่าคุณค่อยๆศึกษาไป
ครับแต่ขอให้ศึกษาไปครับครับ
ใช่ฮะ ให้ศึกษาไปความไม่เชื่อไม่ใช่ความผิด
ครับ
ครับ
เป็นแต่เพียงว่าใจมันยังไม่เชื่อเท่านั้นเอง ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ครับ
เพราะการที่คนเราเกิดมาเนี่ยมันมีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนที่ประพฤติอยู่แล้วก็ไปเจออีกอย่างหนึ่งบางทีมันอาจจะค้านกับ ความคิดอยู่ในใจ
ครับ
ทำให้เกิดความไม่เชื่อขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าเราไปหยุดอยู่แค่นั้น
ครับ
ความไม่เชื่อก็คงจะอยู่ที่เดิม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราได้ไปศึกษาไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นจาก ก็คือมันปัญญาเกิดขึ้นใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่ครับปัญญาค่อยๆเกิดขึ้น
ครับ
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 ความไตร่ตรองค่อยๆเกิดขึ้น
ครับครับท่านอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมในช่วงนี้ครับเขาเรียนเชิญเลยท่านอาจารย์ฮะ
ครับก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
จะเพิ่มเติมอะไรก็เพียงแต่ ก็ขอร้องให้ พวกเราทุกคนที่เป็นพุทธบริษัทนะครับ ก็ได้ ฟังให้มากฟังให้มากไตร่ตรองให้มาก
ครับ
แล้วก็ใช้โยนิโสมนสิการให้มาก ด้วยจิตใจที่ เป็นธรรมนะครับไม่มีอคติ
ครับ
ครับทำไปตามธรรม โดยธรรมก็จะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ
ครับผมครับ
ครับ
ก็ขอจบเท่านี้ครับ
กราบขอบคุณท่านอาจารย์วศินครับผม
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณท่านครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านได้ฟังท่านอาจารย์วศิน แสดงหลักธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งแต่ต้นนะครับว่าความสว่างปัญญาจริงๆอย่างที่คุณอมรสิทธิ์พูดนะว่าการเกิดปัญญานั้นมันก็อยู่ที่การที่จะต้องมาศึกษาค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ครับ
เราเกิดมาบางทีเราก็เป็นพุทธโดยทะเบียนบ้านความรู้ความเข้าใจอะไรก็ยังไม่มีแต่ถ้าหากว่าความไม่รู้ความไม่เข้าใจนั้นถ้าหากว่าเราไม่หยุดอยู่แค่นั้นมาใส่ใจมาใฝ่ศึกษาเล่าเรียนสติปัญญาก็คงจะติดตามมาเพราะนั้น
ครับ
ก็ฝากไว้ข้อคิดก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่องฤาษีเรื่องแมว
ครับ
นะครับ
ครับ
ยังไงเราก็คลำหัวของเราดูว่าหัวของเราคืออย่างไรแล้วก็การแต่งกายของเราเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
เราก็จะได้ ทำตามที่
ได้มีสติสัมปชัญญะนะครับระลึกถึง ในส่วนที่เราเป็นอะไร
ครับ
ครับ
จะทำอะไรก็คลำหัวตัวเองดูก่อน
ครับ
ว่า หัวของเราอย่างเงี้ยจะทำอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการธรรมะร่วมสมัยก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังทั้งที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ไม่ได้โทรศัพท์เข้ามาสำหรับวันนี้กับผมไอ้ทองขาวพ่วงรอดพันธ์
ครับผมกมลศรีนอกครับ
คุณวนิดาคุณวรชัยขอลาท่านผู้ฟังไว้เพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับได้ยิน
ครับ
ก็ต้องเรียนถามสุขภาพทุกครั้งเพราะว่า
ครับ
ต่างคนต่างเป็นห่วงนะฮะ
พอใช้ได้ครับ
พอใช้ได้
ครับ
สรีระยันตัง
เอาเพียงพอใช้ได้
พอใช้ได้ไม่ต้องให้เรียกว่า ถ้าเป็นรถก็แล้วก็สัก50-60 กิโลนะฮะ
มันดีไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็พอใช้ได้ก็ พอใจแล้วครับ
ครับผม
ครับ
สมมติว่าอยากจะไป ที่ไหนก็ไปให้ถึงแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะฮะ
ครับพอใช้ได้ครับ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะอาจารย์สนั่นชัยยานุกุลนะไม่ทราบว่าอาจารย์รู้จักไหมฮะ
รู้จักครับ
ถ้าอายุ80แล้วท่านไปไหนท่านขับรถเองนะฮะ
อ๋อตอนนี้80แล้วเลยฮะ
ถ้า80นะฮะจะ
อ๋อครับ
80 2-3 วันเนี่ยฮะ
ครับ
ต้องไปไหนท่านขับรถของท่านเอง
ฝรั่งเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คือเขาบอกว่า คนสูงอายุเนี่ยครับ ถ้าเคยทำอะไรมาแล้วก็ให้ทำต่อไป
ครับ
ครับ
อย่า
คืออย่าหยุดถ้าหยุดแล้วก็จะทำไม่ได้
อ๋อ
ก็ตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างเช่นว่าเคยขับรถ เคยขับรถมาตั้งแต่หนุ่ม
ครับ
แล้วก็พอ อายุมากขึ้นถ้าหยุดขับรถแล้วต่อไปก็จะขับไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าขับไปเรื่อยๆ ก็จะขับได้
ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านที่มีอายุ
ทำนองนั้นนะครับ
ขนาด60ขึ้นไปแล้วถ้ายังขับรถได้ก็ขอให้ขับ
ครับก็ครับ
ครับ
เพราะการขับรถนี่มันก็ต้องใช้สมองขบคิดอะไรต่ออะไร ต่างๆทำให้กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะท่านอาจารย์
ครับครับก็ต้องดูที่สายตาด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
คือถ้าตาไม่ไหวแล้วก็ อันตราย
ก็ปรากฏว่าคนที่มีอายุมากไม่ใส่แว่นอีกซะด้วย
ครับ
ท่านอาจารย์ทองขาว
ครับ
อาจารย์สนั่นท่านก็ไม่ใส่แว่น
ครับไม่ใส่แว่น
ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ขับรถด้วยแล้วก็ไม่ใส่แว่นด้วย
ไม่ใส่แว่นครับ
กลับเป็นอย่างนั้นไป
ครับ ก็ถือว่า
สุขภาพดีนะ
อันนี้ที่พระท่านให้พรว่าอายุวันโนสุขังพลังอายุตัวนี้นะถือว่าสำคัญนะท่านอาจารย์มีอายุแล้วแต่ว่าต้อง มีพละมีอะไรต่ออะไรเข้ามาประกอบด้วยอายุยืนอย่างเดียวแต่ว่า ไม่มีพละไม่มีวันนะไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะยืนไปทำไมนะอาจารย์นะ
ครับสำคัญที่อนามัยนะฮะ
ครับ
คือมีอายุก็ต้องมีอนามัยด้วย
ครับ
มีสุขภาพดีพอสมควร แก่อายุนะครับ
ครับพอสมควรกับอายุ60ก็เรียกว่ามีอนามัยพอสมควรกับ60
ฮะ ครับ
ครับ
แต่ถ้ามีแต่อายุอย่างเดียวแล้วก็อย่างอื่นไม่มีมันก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
ก็นั่
แล้ว นั่งกินนอนกินยังไม่ไหว
งเข่าถึงหูอยู่
<laughs>
ไม่ไหว
ครับ
ฮะ
ครับอาจารย์วันนี้ก็คงจะ